สวัสดีค่ะ คลิปนี้พามาชมแคคตัสสวยๆแต่ไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้าง จำไม่ได้ โอ้เลี้ยงได้ดีมากเลย สวยๆ เขาเลี้ยงกันนะคะ ไม่ใช่ของแม่ใหญ่ อันนี้อยู่ที่ร้านลูกสาว ลูกสาวเขาเปิดร้าน ทำเล็บ เล็บสวยเล็บเจล ติดถนนมากนะ รถวิ่งผ่านเยอะๆ <laughs> อ่ะ มีฮอด มายาราบ ดูสิ โอ้ลงมาถึงพื้นเลย โอ้ยเลี้ยงไม่เก่งเหมือนลูกๆเขาหรอกเนี่ย แม่ใหญ่ก็ชอบ แม่ใหญ่ก็ชอบต้นไม้นะ ลูกเขาก็ชอบกว่าอีก อันนี้มันไม่ได้เจาะรูพื้น โอ้ยกำลังออกพาชมแคคตัสต่างๆนะ ใครรู้จักชื่อก็ <laughs> ดูเอา แม่ใหญ่บ้านสวนไม่รู้จักชื่อ รู้แต่ว่าสวย ก็เลยถ่ายภาพมาฝากผู้ชม นี่ อันนี้ลูกสาวเขา ปลูกไว้เลี้ยงไว้ที่ร้านหน้าร้านเขา เขาเปิดร้านเนี่ย หน้าร้านลูกสาวนะคะ ชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้ ชอบตัวนี้แม่ใหญ่แอกชอบเนี่ย สวยดี นี่เขาเลี้ยงไว้ อันนี้ดูขนปุกปุยเลยขน สวยมาก กำลังออกดอก <laughs> มีมายาลาบด้วย เดี๋ยวแปลงไปให้ชม ทางโน้น ขนาดเขาไม่ค่อยมีเวลาดูนะเนี่ย สวย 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 เขามีศิลปะ เด็กๆเขาทำ เนี่ย รากมันออก โอเค คลิปนี้เอาแคคตัสสวยๆมาให้ชมนะคะ ไม่รู้พันธุ์อะไรบ้าง ที่สวน ที่หน้าร้านลูกสาวนะคะ เนี่ย เขาชอบปลูกชอบเลี้ยง แล้วก็โน่นมุมโน้น ไม้ด่างสวยๆ พันธุ์หายาก โอเค แม่ใหญ่แอกบ้านสวนไปละจ้า สวัสดีจ้า